บริษัทคานามาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะผู้นำอุตสาหกรรมกัญชาทางการแพทย์ ลงนาม MOU นะคะร่วมกับสถาบันการศึกษาทั้งไทยและมาเลเซีย ต่อยอดงานวิจัยและก็พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ค่ะ นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหาดใหญ่นะคะเป็นประธานนะคะในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือในงานวิจัยและพัฒนากัญชาทางการแพทย์ ระหว่างบริษัทคานามาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด กับมหาวิทยาลัยทักษิณและก็มหาวิทยาลัย ที เอ อาร์ จากมาเลเซีย โดยมีตัวแทนทั้ง สาม หน่วยงานมาร่วมกันเป็นสักขีพยาน สำหรับคานามาอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นบริษัทนะคะที่มีชื่อเสียงด้านความเชี่ยวชาญในการเพาะปลูก และก็วิจัยกัญชาทางการแพทย์ระดับโลก ด้วยเทคนิคการเพาะปลูกขั้นสูง และการจัดการคุณภาพที่เข้มงวด สามารถช่วยให้คานามาอินเตอร์เนชั่นแนลเพิ่มมูลค่าทางการรักษาทางการแพทย์ให้กับกัญชาได้ โดยมุ่งนำเสนอแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาที่สามารถปรับใช้งานได้จริงและปลอดภัยให้กับอุตสาหกรรม โดยความร่วมมือในครั้งนี้นะคะบริษัทได้การสนับสนุนในด้านความเชี่ยวชาญทางเทคนิค และกระบวนการเฉพาะในด้านการเพาะปลูก และสกัดสารต่างๆ เพื่อผลักดันการใช้กัญชาทางการแพทย์ ให้มีความก้าวหน้า และสามารถใช้งานได้ในหลากหลายสาขา โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ หนึ่ง พัฒนานวัตกรรมการรักษาอย่างล้ำสมัย ประยุกต์ใช้งานเพื่อบรรเทาอาการมะเร็ง ความผิดปกติทางระบบประสาท และการจัดการกับความเจ็บปวดเรื้อรัง สอง ยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม สนับสนุนการกำหนดมาตรฐานการผลิต และการวิจัยกัญชาทางการแพทย์ระดับนานาชาติ และ สาม ส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เตรียมความพร้อมให้บุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในสถาบันและอุตสาหกรรม เพื่อให้มีทักษะอย่างเพียงพอ และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์จริง นายเอกยังอภัยสงขลาในอำเภอหาดใหญ่กล่าวค่ะว่า ถือเป็นแนวทางที่ดีในการพัฒนาความรู้และเศรษฐกิจ โดยโครงการนี้จะช่วยสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ภาครัฐ ภาคประชาชนและเอกชนได้ร่วมมือกันในการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อต่อยอดสู่อาชีพ และการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ขณะที่ทางด้านดาโตวินเซนฮาว ผู้บริหารจากบริษัทคานามาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบอกว่า ในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรมกัญชาทางการแพทย์ มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์และก็พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ การร่วมมือระหว่างประเทศในครั้งนี้จะเป็นการเปิดประตูสู่งานวิจัย การค้นคว้าศักยภาพทางการแพทย์ และเป็นการสร้างรากฐานสำคัญสำหรับการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคต เพื่อพลิกโฉมระบบสาธารณสุข และเศรษฐกิจของประเทศไทยเองด้วย ขณะที่ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพมาศปักเข็ม คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยทักษิณกล่าวถึงความร่วมมือว่า ในครั้งถือเป็นก้าวสำคัญในงานวิจัยระดับนานาชาติ ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูให้กับการวิจัยทางการแพทย์ของประเทศไทยให้ก้าวหน้า ให้เข้าใจถึงศักยภาพของกัญชาทางการแพทย์มากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังช่วยผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ ครั้งสำคัญได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย